เมืองจำลองในธีมคริสต์มาสที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้ ถ้ามองให้ดีๆ จะเห็นว่าวัสดุที่ใช้ค่ะ ล้วนเป็นขนมปังขิงชิ้นเล็กๆนำมาเรียงต่อกัน จนกลายเป็นเมืองขนาดย่อมนะคะ นี่คือผลงานการออกแบบของ Museum of Architecture ในกรุงลอนดอนประเทศอังกฤษ รวบรวมเอาสถาปนิก วิศวกร นักออกแบบกว่าร้อยชีวิต มาดีไซน์ค่ะ เป็นเมืองจากขนมปังขิง ตกแต่งให้เข้ากับบรรยากาศของเทศกาลคริสต์มาสค่ะ นอกจากขนมปังขิงแล้วการสร้างสิ่งต่างๆที่อยู่ในเมืองทำมาจากของหวานทั้งหมดเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสะพานที่ทำจากแครกเกอร์ สนามกีฬาจากอบเชยค่ะ ก็ได้แรงบันดาลใจมาจากโคลอสเซียมนะคะ ที่กรุงโรมประเทศอิตาลี ยังมีตึกรามบ้านช่องค่ะทำจากป๊อปคอร์นช็อกโกแลตและลูกกวาดสีต่างๆอีกด้วยนะคะ ด้านผู้ก่อตั้ง Museum of Architecture เล่าถึงการดีไซน์เมืองจำลองจากขนมปังขิงในครั้งนี้ให้ฟังค่ะ ว่าเป็นการออกแบบที่คำนึงถึงปัญหาน้ำท่วมที่หลายเมืองต้องเผชิญ บ้านเมืองจากขนมปังขิงที่เห็นเลยมีส่วนที่อยู่ร่วมกับคูคลองค่ะ แล้วก็มีในส่วนของเมืองลอยน้ำรวมถึงเมืองใต้น้ำที่สามารถอยู่ร่วมกับสัตว์ใต้ทะเลได้อีกด้วย สำหรับใครค่ะที่สงสัยว่านิทรรศการบ้านขนมปังขิงเหล่านี้จะรับประทานได้หรือเปล่า คงต้องบอกว่ากินไม่ได้นะคะ ส่วนผสมในการทำทั้งหมดมีการปรับสูตรให้แข็งกว่าปกติค่ะ เพื่อรองรับการจัดแสดงที่กินเวลานานราว สี่ถึงห้า สัปดาห์ค่ะ